สวัสดีคนดูผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม War Thunder ครับผม รถถังที่พามาทัวร์ในวันนี้ก็ยังอยู่กับรัสเซีย ดีรัสเซียไม่ออกจริงๆอะเล่นเป็นเมนหลักก็อย่างนี้นะ วันนี้ก็จะพามาทัวร์รัสเซียแรงหลังๆนะผม ก็มาพามาดูกันนะว่า tier เก้ารถรัสเซียยังจะดีอยู่หรือไม่ ก็ประมาณรถถัง rank หกอะฮะไปดู gameplay กันดีกว่าครับว่าจะเป็นไง เหมือนจะเยอะเหมือนกันนะรถถังฝั่งโน้น เออเหมือนเห็นนะ นั่นนะมีฮะตอนนั้น เออนัดเดียวใต้เลย <laughs> ปกตินัดเดียวไม่ระเบิดนะบางที แต่แต่เราก็มั่นใจในกระสุนรัสเซียเจาะแรง หลังไม่มีโอเค ไซส์ อืมถอยหลังมาอย่างนี้ อร่อยเลย อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าไอ้ โอ้ยโดนอย่างนี้รอดไหมเนี่ยผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนก่อนเลยอันดับแรก <laughs> ดียิงเขายิงผมไม่เข้า เออ โอ้ เริ่มมาก็เดือดเลยฮะ โอ้โหเขาซ่อมกันแล้วกันนะเดี๋ยวเดินหน้าบุกต่อ ไม่เจอใครเลยครับผมเงียบเชียบมาก เหมือนจะได้เปรียบนะฝั่งเรา เออ หลังทุ่มก็มา หลังบ้านมีคันนะ ฮัลโหลนาย น่าจะเป็นรถ โอ้โห ตึงจังเลย <laughs> นึกว่าจะชิวแล้วเกมนี้ โอ้ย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 โดนลอย อ่ารถล้อยางเงี้ย อื้อหืออื้อหือดูโดน สภาพ เออ แล้วเมื่อกี้รถหันข้างให้เขาด้วยนะ ซ่อมแป๊บนึงฮะเดี๋ยวชิดซ้ายต่อ โล่งๆนะไม่มีนะ มีเสียง จรวดมาแล้วมันเลี้ยวรถ <laughs> โอ้ลืมไปรถเรา anti-missile ได้นะโอ้โห สบายดีฮะอย่างงี้ ยิงมาเปล่า โอ้ยเขาระเบิดยากด้วย ปืนกลก็ไม่ระเบิดนะ เออ คิดเฉยๆก็มา เอามาอีกลูกอะ แมว <laughs> กันได้เออ นี่ก็ยิงมาซ้ำอยู่ได้นะ โอเคลุยต่อฮะ แต่เหมือนผมจะเห็นนะ ปะ ไม่แน่ใจอะแต่เหมือนเห็นรถ เป็นไงฮะ โอ้ย หันซ้ายครับด้วย สายพานแตก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหสาดเจอเลยนะ อืม อืม <laughs> เออใจเย็น อืม อร่อยเลยเอาละครับมาต่อกับ t เจ็ดสิบสอง เอ กันบ้างนะ คันนี้ก็เล่นสนุกอีกคันหนึ่งเลย ในแรงเนี้ย โล่งๆด่านมันโล่งๆจังฮะ น่ากลัวเสียวๆอุ๊ยฟ้า อืมอื้อหือปืนแตกไปก่อนนะ โอเคเพื่อนเก็บงาน ยูเอต่อฮะ ที่เป็นรถโอ้ยปืนแตกฮะ หวานเลยฮะเดี๋ยวเราเดินหน้าเก็บงานดีกว่า โอ้ assist ได้คันไหนนะ โอ้ยมาไงเนี่ย <laughs> หัวแตกเหมือนกัน ปูม่า <laughs> เยอะจังอะโอ้ บอกแกทางซ้ายโอ้ทางหน้าอีก โอ้ยขวา อืม เยอะเหลือเกินฮะ อันนี้น่า น่าจะชิวๆปืนแตก เออ เก็บซ้ายอีกคันนะ ทรงดียังฮะรอบนี้ <laughs> อืม อยากอยากไหลแบบนี้ได้นานๆนะ มาครับ ไปเดินหน้าต่อ ถือว่าแจ่มไปเลยเมื่อกี้ ปิดซ้ายชิวๆนะฮะมีแล้วนะรถ โอเครถถังโล่งฮะปุ๊บ โอ้โหเมื่อกี้กำลังจะเฉิดฉายเลยฮะรถสกัดดาวรุ่งก่อนนะ ก็แบบคิดว่ารอดแล้วอ่ะ โดนฮอซะ <laughs> สายเต็มหน้าเลยฮะ รอบนี้ก็ น่าจะลอยได้มั้งเห็นรอยรถอยู่นะฮะ ปรับใหม่รู้สึกก็ดีๆหน่อยอยู่อะ คือทางซ้ายฮะ แบบวิ่งตามรอยรถไปก่อนเสียงยิงกันอยู่ทางซ้ายฮะ น่าจะซอยนี้แหละ อืม มีคันหรือเปล่าเสียงเครื่องมีคันนะ ยิงไม่เข้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ ก็ได้อยู่ โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โอ้ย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  แม่มาเยอะกันจริง อย่าบอกข้างหน้ามีอีกนะ มีหน้าบ้านเขาแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกไม่เลิกฮะจรวดโอ้ย เดี๋ยวแวบ ดันได้ไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวขอซ่อมก่อนดีไหมเนี่ย โอ้หลอนเสียงรถเพื่อน อ่ะฮะดันดีกว่าเพื่อนมาแล้ว ไหลได้เหมือนตามเมื่อกี้ไหมเนี่ย โอเคโล่นะ โอ้ยเตะขา ไม่น่ามีแล้วผมว่า เอาละฮะมาต่อกันแมตช์สุดท้ายกันดีกว่า รถถังแบบนี้ก็ tier สิบก็ส่วนใหญ่นะ ผมก็มี tier สิบอยู่แค่เจ้าคันนี้คันเดียวนะ ที่เจ็ดสิบสอง รถพรีเมียมเนี่ย <laughs> จำชื่อไม่ได้ชื่อมันยาว ไปดูกันเลยครับว่าแมตช์นี้ผมจะสู้ชีวิตกัน ขนาดไหน สู้แบบสู้แล้วสู้อีกสู้แบบสุดตัว ไปรับชมกันแล้ว เอาฮะ มีไหมเอ่ย โอ้คันหนึ่ง แจ๋ว อุ้ย ไม่โดนปืนแล้วนะ เอ้ยซ้ำไปอีกนัด จะซ้ำอีกครับ อีกนัดอุ้ยปืนพัง เดี๋ยวจะจะ ซ่อมแป๊บ อีกบอกเพื่อนกัน มาแล้วฮะเราจะไปลอยเขาอีกรอบหนึ่ง อืม ผม <laughs> ก็ยิงโดนปืนเขาบ่อยอยู่นะ ดูไม่คันฮะโอ้ยคันนี้ได้เลย เดี๋ยวจะหาซอยนู้น มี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  มี มีคนสกิด นี่ฮะเอา มัวก็โดน <laughs> มาเยอะฮะลอยได้มันเลยฮะ มุมดีก็อย่างนี้แหละเกมนี้ คันนู้นที่ยิงโดนนะ เฮ้ย กระสุนมันไปนู่นเลยอ่ะ เอาไงดีฮะ ผมว่าจะเดินหน้าต่ออยู่นะ โอเคเพื่อนดันมาแล้วเดี๋ยวเดินหน้าต่อกันดีกว่า ซอยนี้มีไหมเนี่ย มีรถ <laughs> ระเบิดไปแล้ว <laughs> ใส่ thermal ไว้อย่างนี้เหรอครับ เอ้า โดนข้างซะงั้น มาแล้ว ทีเจ็ดสิบสองอีกคัน เบิร์ต้องยึดไซส์ก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวยึดไซส์เสร็จเดี๋ยวไปต่อ อุ๊ย ฟอคอน <laughs> อืมมาอยู่ได้ไงเนี่ย โอเคฮะ ในไซส์ประตูนี้เลย ไม่เห็นเราด้วยเดี๋ยว กินนิ่มเลยเมื่อกี้ เสียงฮอ โอ้โอ้โอ้จะเอาอ่ะ ปืนแรงนะบอกไว้ก่อน <laughs> อือ บอกว่าปืนแรงนะบอกไว้ก่อน ไปฮะตาม ข้างหน้ามีฮะ คันหนึ่งนี่แหละ อือ <laughs> กระสุนมันฉลับขึ้นได้ไงเนี่ยโอ้ย โอเค ว่าจะไม่รอด เยอะเหลือเกิน มาฮะรอบนี้ดันนอกไซส์กัน <laughs> ดันในไซส์รู้สึกไม่ปังเลยนะ ถ้าเป้าอยู่ข้างนอกอย่างนี้จะมีสายลอยวิ่งผ่านมาไหมฮะเนี่ย ต้องรอดูกันนะ
A few moments later.
รอไม่ไหวแล้วนะใจแตกอะ <laughs> รอเท่าไหร่ก็ไม่มา เลยดันอะไรเนี่ยอุ๊ย มีเหยื่อ <laughs> แอบด้วย อันแน่เห็นนะ เห็นนะเห็นนะโอ้ย artillery ว่ะ กดคืนได้ไหมฮะไม่รู้โดนหรือเปล่า ติ๊กถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> มีมามาอืมตายใจเราดี ฮะผมต้องได้วิ่งเข้าไปในเมืองอีกรอบแน่เลยนะผมนะ เอาละครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเมื่อกี้เลย สภาพรถก็ยับผมก็แค่เปลี่ยนที่จอดเฉยๆนะ <laughs> ไม่รู้จะดันไปไหนฮะมันก้ำกึ่งกันมากเลยทีมก็เหลือน้อยอุ๊ยรถ โอ้ยเครื่องบินอีก อื้อหือแสบเหลือเกิน อ่าสายพานแตก เอ้ากระสุนว่าว <laughs> ไม่นะอย่าเพิ่งไป โอ้ย มาแล้วครับพระเอกออกโรงทีหกสิบสี่ครับ จับคันนี้แล้วยิงได้เยอะสุดกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ <laughs> ทั้งที่ทีเจ็ดสิบสองก็เล่นง่ายกว่าแล้ว มาตามล่ารถสอยคันเดิมนะยังอยู่วะเนี่ยเสียงเครื่อง อืมจอดนิ่งเลย เดี๋ยวไปแก้แค้นคนในไซต์ดีกว่า มาแล้วฮะ มาพร้อมกับเสียงเครื่องเป็นเอกลักษณ์ของเขา เปลี่ยนใหม่เสียงเครื่องดังมากคันนี้ โอ้ อื้อหือสะกิดกันอย่างนี้ อืม <laughs> ไม่มั่นใจยิงปืนก่อนเลยฮะ คันใดที่มันยิงผมวะเนี่ย คุ้นๆฮะ โอเค คงน่าจะได้วิ่งตาม ไปไปน่าจะได้อยู่นะ ชะแวบอืมไม่เห็นแล้ว โอ้ยเครื่องบินละ คนละคันกันวะเนี่ย หลอนไปหมดแล้วฮะ โอเคทางขวาไม่มี โอ้โหฮะแล้วดูสภาพเหลือกับเพื่อนแค่สองคน มีเครื่องบินอีกคันมั้ง <laughs> อนาถใจแท้ครับรอบนี้ ไม่มีใครยอมใครด้วยนะ คงได้ต้องจอดเฝ้าแล้วมั้งผมว่า ใช่ไหมฮะเหลือกันไม่กี่คนเองทีมผมนะ มีฮอฝั่งโน้นมาอีก โอ้โหเครื่องบินแล้วอีก เสียงฮอมาแล้วครับเนี่ย ไม่น่าจะเห็นผม <laughs> สู้ชีวิตเกินรอบนี้ นะฮะถึงเรือน้อยแต่ก็อยากดัน ดันไปดีไหมดันไปดีกว่าจอด อุ้ย มันไง โอ้ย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 ปืนโอ้ เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห โดนอย่างนี้ ไม่รอดฮะ จบแล้วชีวิต เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับรถถังรัสเซียที่ Battle Rating ไม่เกิน เก้าจุดสาม ถึง สิบ นะก็ไม่เกิน สิบ นั่นแหละ <laughs> มันก็สู้ชีวิตหน่อยๆมั้ง <laughs> ตามสไตล์คนเล่นแหละครับส่วนตัวแล้วผมเล่นรถรัสเซียทีไรชอบเน้นบุกอย่างเดียวอะเพราะรถเกียร์ถอยหลังมันย่ำแย่อะ <laughs> ย่ำแย่จัด เรื่องเกราะเรื่องปืนนี่ก็ใช้ได้ครับใช้ได้เลยแหละ รถก็ทรงต่ำ แต่ก็เหมือนคนเล่นชาติอื่นเขาแบบจะจำจุดตายรถรัสเซียได้แบบดีเป็นพิเศษเลยนะ <laughs> สงสัยเกลียดจัด <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเล่นชาติอื่น แบบถึง tier หลังๆเท่าไหร่นะ ก็ยังอยู่แค่ประมาณ tier ห้า tier ห้า tier หกฮะ ก็ยังบอกอะไรไม่ได้มากฮะ ว่ารถถังหลังๆชาติอื่นเป็นไง แต่เท่าที่เจอกับตัวก็ ค่อนข้างจะดีนะ <laughs> ของเขาฮะ ก็จบกันไปก่อนฮะกับคลิปวิดีโอนี้ ก็รอติดตามชมนะฮะ คลิปหน้าจะมานั่งเล่นรถถังอะไรก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ